สวัสดีค่ะ มาเก็บบักถั่วแปบไปไถเฮ็ดแนวกันค่ะ ถั่วแปบไว้ทำพันธุ์ ตอนนี้เฮายืนอยู่ที่สูงค่ะ เพราะว่าเราปีนขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บพันธุ์ถั่วแปบค่ะ นี่ค่ะ เก็บไปเลย แห้งแล้วค่ะ โอ๊ย นี่ค่ะ แห้งแล้วเราต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ ปลูกไว้ต้นเดียวได้กินออก อุ้ย อันนี้มีดอกด้วย สงสัยจะเด็ดบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ แสดงว่ามันออกดอก เดี๋ยวก็ได้กิน แสดงว่าออกดอกเรื่อย โอ้ เราไม่รู้นะเนี่ย ดกค่ะ เห็นบ่คะถั่วแปบ บรรยากาศท้องฟ้า ยามเช้าอยู่บ้านนอกค่ะ อยู่บ้านเฮาร้อยเอ็ด ตื่นขึ้นมากะบ่สร้างหยังค่ะ เลาะสวน สวนนี้ไม่ใช่สวนเรา เอ้า มันแตกติดมาพร้อม น้องสาวปลูกไว้ค่ะ แต่เราเป็นคนจัดฉากจัดหา โอ้ย ปีนกันค่ะ กระโดดก็ พาชมค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถั่วแปบบ้านเฮาค่ะ ดกอยู่เด้ค่ะ พอได้เก็บขายอยู่เด้ ถั่วแปบ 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 แปบ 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 ค่ะ ปลูกต้นเดียว เป็นเคียสูงเลยค่ะ จะพามาชมสวน เบิ่งพี่น้องเห็นว่าวธนูไหมคะ เอา คงไม่เห็นหรอกนะ นี่เป็นธรรมชาติบ้านเฮาค่ะ หน้าหนาวลมวอยวอย เสียงนกเสียงกา แล้วก็เสียงยายไทยค่ะ ใส่เสื้อสองซ้อนค่ะมื้อนี้ หนาว ก็สิเก็บอันนี้ไว้เฮ็ดพันธุ์ค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บไปทำพันธุ์กัน หนาวบ่คะ ทางบ้านพี่น้องอยู่ร้อยเอ็ดหนาวค่ะ ลมวอยวอย นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านน้อย บ้านเฮือนหลังน้อยกับต้นบักพร้าวค่ะ ต้องมีมะพร้าวคู่กัน นี่ค่ะ กว้างขวาง